เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello กันอีกแล้วนะครับ หลังจากอาทิตย์นี้นะครับผมที่ผ่านการโดนเกรียนโดนหักหลังกันระหว่างไซก้ากับไคจะนะครับผมวันนี้ก็ได้รู้ผลกันไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือ ออกมาเป็นไซกะนะครับผม <laughs> งงแต่ว่าก็โทษไม่ได้นะครับผมเพราะว่า layout ของโทรศัพท์ที่เขาเอามาใบ้เนี่ยเป็นของไซกะนะครับผมไม่ได้เป็น layout ของไคซะนะครับแม่เราลงตอนเก้าโมงสิบสามนาทีเวลาญี่ปุ่นในใครมันจะไปเชื่อว่าจะเป็นไซกะใช่ไหม วันนี้ก็เลยจะทำรีวิวนะครับผมย้อมใจให้กับคนที่เชียร์ไคซะนะครับผมมันก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นเจ้าตัว S H Figuarts นะครับผมคุสกะมาสโตะนะครับ อย่างน้อยอย่างน้อยก็มีพี่สายเป็นคนยืนในตู้นะครับผมก่อนที่ตัวจริงแบบร่างไรเดอร์จะออกมา <laughs> นะครับแต่ตัวนี้ได้มานานแล้วนะครับผมน่าจะราคาประมาณ สองพัน ต้นๆถ้าจำไม่ผิดนะครับด้านกล่องน้ำตาลนะครับผมก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะคุสกะมาสโตะนะครับผม S H Figuarts แล้วก็มี Bandai Namco Bandai Tamashii Nations นะครับผมกล่องนี้เป็นแค่กล่องขนส่งถ้าเสียหายเขาไม่รับเคลมนะครับด้านหลังก็จะเป็นบาร์โค้ดเหมือนกันแล้วก็เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับผมกล่องน้ำตาลเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูของข้างในกล่องกันเอ้ยเดี๋ยวไปดูกล่องหลักกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นกล่องหลักนะครับผมของเจ้า Figuarts ตัวนี้เนาะก็จะเป็นหน้าคุสกะเนี่ยทำหน้าตึงๆนะครับผมถือไคซาโฟนกำลังจะเฮนชินนะครับนี่แล้วก็เป็นตรา Bandai Namco Bandai นะครับ Tamashii Nations Tamashii Nations Quality นะครับผมนะมีชื่อด้วยนะคุสกะมาสโตะนะครับผมนี่ด้านนี้นะ ทั้งสองข้างก็เป็นชื่อเหมือนกันกล่องสไตล์แบบชินโคโชเซโฮนะครับเหมือนกับทาคุมิเลยนะด้านหลังก็จะเป็นแอคคร่าวๆแล้วก็อธิบายนะครับผมว่า S H Figuarts เนี่ยคืออะไรนะแล้วก็มี ยิ้มหวาน นะครับผมถ้าใครสั่งจาก Shopee นะครับผมก็จะ เป็นล็อตฮ่องกงเนาะก็จะได้อันนี้มาด้วยเลยนะครับผมจะแปะอันนี้ไว้นะเป็นล็อตฮ่องกง นะครับผมนะ แบบนี้ด้านบนด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปดูของข้างในกล่องกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนหัวนะครับผมการใส่โฟนการใส่กับเข็มขัดนะครับเอาเป็น ในกล่องนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นตัวที่เป็นเหมือนกับเป็น standee ของ Photon Blood นะครับผมตอนที่คุสกะเนี่ยแปลงร่างก็จะเป็นอันนี้ขึ้นมาตามตัวนะครับก็วางไว้หน้า figure เนาะนี่จะมีฟิล์มมาด้วยนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่แกะฟิล์มออกนะครับเพราะว่ากลัวงานจริงเนี่ยมันจะ เป็นรอยถลอกนะครับผมก็ขอติดไว้ก่อนนะแต่ว่าฟิล์มมันก็ เริ่มจะลอกแล้วนะครับผมเป็นตั้งแต่ออกมาจากกล่องเลย นะก็จะเป็นฐานมาให้แล้วก็เอามาเสียบกันอะไรอย่างนี้นะครับผมต่อไปจะเป็นตัว driver นะครับนี่ไง ได้เข็มขัดมาก่อนตัว rider จริงอีกนะครับ เส้นเนี่ยเข็มขัดจะเข้มๆกว่าของ Faiz นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตรงช่องใส่โฟนนะครับ ขึ้นสูงสุดได้แค่นี้ไปอีกไม่ได้แล้วนะครับผมก็คาดว่า ของไคสะเนี่ยตัวหลักก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับผมแบบนี้นะแล้วก็การใส่การถอดก็เหมือนกับตัวทาคุมิเลยนะครับก็คือข้างๆฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ยัดให้ตรงรูแล้วก็กึบเข้าไปนี่แบบนี้นะครับผมแต่ตรงนี้มันดูเหมือนเป็นสองชิ้นนะ ใส่เข็มขัดเหมือนแบ่งเป็นสองชิ้น นะครับเห็นปะ มันเอามาต่อกันอีกทีหนึ่ง มี driver แล้วก็ต้องมี phone นะครับผมนี่จะเป็นไคซาโฟนนะครับแต่ว่าไม่สามารถถอด memory ได้นะ แล้วก็ตรงแกนหมุนก็จะเป็นก้านเสียบเข้าไปเลยเฉยๆนะครับผมแต่ว่าลงสีมาค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมนี่ สีแบบ gunmetal นะ detail ตรงนี้ก็โอเคนะครับผมอันนี้ผมต่อพวก brick อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กันพลามันก็เลยแบบลอกๆหน่อยนะคุณผู้ชมนิ้ว อ่ะ หมุนก็แบบนี้เลยนะครับผมหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาไม่มีตัวล็อกไว้นะครับผมอันนี้เป็นแบบอ่า blast mode detail ตรงปุ่มกดเนี่ยโอ้โหละเอียดมากนะครับ คือถ้าทำดีๆก็ทำได้ นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น figure line หลักที่ออกมาปีต่อปีเนี่ยไม่ทำมาให้นะครับทั้ง Wonder Ride Book ทั้ง Gucci ทั้ง Porkrice Key อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะครับผมอ่ะแบบนี้แล้วก็เวลาจะใส่เข็มขัดนะครับผมก็ นี่ก็แปะได้เลย นี่ชุบ แล้วก็ ชุบนี่ไงเฮนชินนะครับผม เอ็กซ์ ซี Charge ก็ แบบนี้นะครับน่าจะให้มาทั้งหมดสามหน้านะครับผมแต่ว่าอีกอีกหน้าหนึ่งเนี่ยจะอยู่กับตัว figure เนาะมันหน้าเหมือนกันว่าวะเนี่ย หรือว่าผมได้ของที่เป็นตำหนิวะ แต่ว่าอันนี้คือเขาบอกว่าเป็น หน้า A นะครับเห็นไหมหน้า A แล้วก็ หน้า B นะครับผมหน้า C จะเป็นหน้ายิ้มหวานนะครับผมเนี่ยดูดิดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะอันนี้จะเป็นหน้าแบบ ปกตินะแล้วก็อันนี้แบบดูเคร่งขรึมนิดหน่อยนะครับนี่แต่ว่าปากเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นตั้งแต่ตอนนักแสดงเลยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเขาเป็น ทรี ดี scan นะแต่ว่าปากทางฝั่งขวาเนี่ยก็คือฝั่งซ้ายซ้ายมือของผมเนี่ย มันดูเบี้ยวๆตั้งแต่รูปโปรโมทแล้วนะครับผมมันดูบิดลงมา ตั้งแต่รูปโปรโมทแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นมือนะครับผมให้มาทั้งหมดห้าคู่ด้วยกันนะจะมีเนี่ยมีถือโฟนนะครับผมแบบชูอย่างเงี้ยจะชูขึ้นฟ้าหนึ่งคู่นะครับผมมือกำหนึ่งคู่มือถือโฟนแบบอย่างนี้ หนึ่งคู่นะครับผมแต่ว่าผมติดกับตัว figure อยู่แล้วก็มีมือที่เอาไว้ ซับแบบทิชชู่เปียกนะครับผมเป็น body sheet นะเอาไว้เช็ดๆตามในเนื้อเรื่องที่เขาชอบทำบ่อยๆนะครับผมหนึ่งข้าง แล้วก็มีมือถือโฟนเหมือนกันนะครับผมแบบกว้างๆหน่อยหนึ่งข้างนะครับ มือแบบหลวมๆหนึ่งข้าง แล้วก็มือแบแบบอ้าอย่างนี้หนึ่งข้างนะครับอุ้ยมาที่ตัวหลักนะครับผมนี่จะตัว KUSAKA MASATO นะครับนี่ไงยิ้มหวานแต่ว่าหน้ามันดูไม่ค่อยเหมือนนะไม่รู้เป็นแค่ตัวผมหรือเปล่านะ แต่ว่าหน้ามันดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ หน้ามันดูแบบไม่ค่อยที่จะสมจริงหรือว่าเหมือนเท่าไหร่นะครับผมเป็นหน้าบุคคลอื่นมากกว่า ตัว figure นะครับผมก็ ง่ายๆโล่งๆนะครับผมเหมือนทาคุมิเลยนะชิ้นผ้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบ feel พลาสติกยางๆนะครับนี่อย่างนี้ได้นะแต่ว่าขยับไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่หรอกนะเอามาตั้งโชว์เท่เฉยๆนะมีอันนี้มีสร้อยด้วยนะครับนี่นะเท้าใต้เท้าเป็นแบบนี้นะครับผมในเสื้อแบบนี้ แขนก็จะเป็นแขนเลยนะครับผมไม่ได้เป็นจุดเสื้อนะเห็นปะ เสื้อเห็นข้างในนะมีแค่ตรงกลางตัวเท่านั้นนะครับผมนี่ด้านหลังหัวนี่ นะ แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับผมเริ่มที่ส่วนหัวนะเอียงนี่ ทางซ้ายผมนะครับผม ขวาได้ประมาณนี้ก้ม นี่ได้แบบนี้นะครับผมก้มได้เยอะอยู่แต่ว่าเงยนะไม่ได้เยอะมากโอ้โห อ่ะ ก็ประมาณหนึ่งนะครับนี่อ่ะ แบบนี้นะครับผมหมุนได้สามร้อยหรือเปล่า อ่ะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา นะครับผมแล้วก็ตรงผมเนี่ยเขาจะมี เนี่ย กันไว้ให้เวลาขยับนะครับผมจะขยับได้เยอะขึ้นนะนะแล้วก็ตรงคอนะครับผมนี่เลื่อนขึ้นหน้าขึ้นหลังได้บิดซ้ายขวาได้นะครับผมอ่ะตรงไหล่นะครับผมเป็น butterfly นะครับผม butterfly joint ยืดเข้ายืดออกได้นะครับผมนะอยู่ ชุบ ชุบ ชุบนี่นะครับนี่ หมุนนะครับผมได้ สามร้อยหกสิบองศา นี่แบบนี้ นะครับผมตรงนี้ก็ หมุนได้นะครับยกขึ้นได้ แต่ว่าจะเริ่มติดแล้ว นะครับ ก็ไปทั้งตรงไหล่เลยนะ อ่ะยกขึ้น ได้เท่านี้นะครับผมแต่ว่าจะแปลกๆหน่อยนะ มีหมุนได้นิดหน่อยนะครับผมนี่ แบบนี้นะครับมาดูที่ข้อศอกนะครับผมข้อศอก หนึ่ง นะครับสอง นี่แบบนี้สองจังหวะนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้สองจังหวะของ Figuarts มัน ดูไม่จะเป็นดูไม่ได้จะเป็นสองเท่าไหร่ นะครับนี่แบบนี้นะครับผมข้อมือ หมุนได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงได้ตามประสาของเขานะครับผมข้างนี้ก็เหมือนกัน หนึ่ง สองนะครับแบบนี้เนาะ นะลำตัวนะครับผม เอียงไปทางซ้าย ได้แบบนี้นะ ขวา นะครับผมก้ม เฮ้ย <laughs> คุสกะผมบินโชว์เลยวะคุณผู้ชม ก้มได้ ประมาณนี้ นะครับผมไม่ได้เยอะมาก เยอะเดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้นะครับผมอ่ะเงย เงยได้แบบนี้นะครับผมอ่ะหมุน หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา นะครับผมก็เยอะเลยแหละนะแต่ว่าอันนี้ก็เอากลับมาก่อนอ่ะ นะแบบนี้นะครับส่วนขายกขึ้นได้แบบนี้ ลง นี่ได้แค่นี้ติดเหมือนกันนะครับผมกางเกงมันบังไว้อะเสียดายมากเลยนะอ่ะ ข้างๆนะครับผมยกได้แค่นี้นะอ่ะตรง อ่าหน้าแค่เอ้ยตรงขาอ่อนต้นขานะครับผมสามารถหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ตรงเข่านะครับผมหนึ่ง เป็นก้อนเดียวนะครับแบบนี้ จะไปได้แค่นี้นะเท้านะครับผมหมุนได้นิดหน่อย นะอย่าเรียกว่าหมุนแล้วมันติดตรงจีนส์นะครับผมไม่สามารถ เนี่ยไปได้อะไรอะไรมากนักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ เอาลงได้ประมาณนี้ ขึ้น นะครับผมได้นิดเดียวเลยนะแล้วก็หน้าเท้านะครับผมบิดออก บิดเข้าได้เยอะอยู่นะครับผมได้แบบนี้ นะอ่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนหน้าแล้วก็ใส่เข็มขัดกันนะครับเปลี่ยนหน้านะครับผมนี่ดึงผมออกมา นี่หัวโล้นแล้วนะครับ อยากเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าตึงๆก็ดึงออกมา นี่จะเป็นโบโบแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาหน้าใหม่เนี่ยเสียบเข้าไปมันจะมีร่องอยู่นะครับเอาให้ตรงนะ นะแล้วเราก็เอาผมของคุสกะเนี่ย ใส่กลับเข้าไป นี่เป็นไง แปลกๆอยู่เหมือนกันนะหัวเถิกๆเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับผมส่วนเข็มขัดนะครับเข็มขัด นี่ แบบนี้ นะครับแต่ว่า แต่ว่าใส่แล้วมันจะดูแบบติดเสื้อเห็นไหมเสื้อมันดูบีบเข้าไปนิดนึงอะแต่ว่าในรูปโปรโมทเนี่ยคือมันแบบชิลนะ ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไร นะครับผม นี่แล้วก็ให้คุสกะเนี่ยถือโทรศัพท์ได้ นี่ ส่วนมือก็เปลี่ยนได้ตามใจเลยนะครับจะเปลี่ยนให้แบบเช็ดมือก็ได้อะเอามือนี้ออกไปชุบแต่ว่าก้านนี้มันเล็กเนาะระวังนะครับ ใส่เข้าไป อ่ะ เปลี่ยนมือนี้เป็นมือแบก็ได้ กำลังเช็ดมือก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่แบบนี้เขามีตัวเลือกมาให้เยอะพอสมควรเดี๋ยวไปดูโพสต์กันนะครับผมว่าโพสต์ได้ประมาณไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าอะไรไม่รู้นะครับผมแต่แปลกดีนะ นะใช้สมองนะครับ feel เหมือนดันคุรุโตะอะไรไม่รู้ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยชอบตรงที่ผ้าเอ้ยไม่ใช่เข็มขัดนี่มันบีบเข้ามาข้างในนะครับผมทีนี้พอติดนานๆเนี่ยมันจะเป็นเห็นนะ มันจะเริ่มมีรอย นะครับผมที่เสื้อนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วล่ะผมก็กะจะให้มันใส่เข็มขัดไว้อยู่แล้วนะครับผมเอกลักษณ์มันให้เห็นว่ามาจาก Rider Faiz นะครับเดี๋ยวคนเขางงกันมาดูในตู้นี่มันตัวจากเรื่องอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เข็มขัดค้างไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับผม นี่กำลังจะแปลงร่างนะครับผมซึ่ง เราสามารถจับมายืนคู่กับอินุอิทาคุมิได้นะครับนี่เทียบกับ อินุอิทาคุมินะครับผมส่วนสูงก็จะ ดูสูงกว่านะครับผมสำหรับคุสกะมาสโตะเนาะนี่ไง แบบนี้ นะครับโอ้เท่เลยอะพระเอกพระรองแต่ว่าอยากให้ มิฮาระใช่ไหมมันชื่อว่ามิฮาระใช่ไหมอีกอีกตัวหนึ่งที่เป็นเดลต้าออกมาเหมือนกันนะครับผมยืนคู่กันสามตัวนะเนี่ยอย่างเงี้ย ทำซีนที่แปลงร่างพร้อมกันสามคนอ่ะเออ จะโคตรเท่เลย นี่ไง จะเห็นชินแล้วอ่ะน้องนะเมื่อกี้เกือบชูมือขึ้นฟ้าแบบทาคุมิแล้ว <laughs> นี่แบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ใส่เข้าไป อุ้ยเออคุณผู้ชมผมลองเอาไคซาโฟนยี่สิบมา แปะดูแล้วนะมันแปะไม่ติดนะครับผมเหมือนคนละเบ้ากัน นะครับกับเจ้าตัว figure ของไคซายี่สิบนะ แบบนี้ แปลงร่างแบบคู่ นะครับ นี่ ดับเบิล เฮนชิน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้ามีมิฮาระมาก็จะอีกแบบหนึ่งจะยืนสามคนเท่ๆอีกแบบหนึ่งให้แปลงแบบท่านี้ก็ เนี่ยมีแบบเลสในมีแผนการร้ายก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว S H Figuarts KUSAKA MASATO นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมอาจจะขยับไม่ได้เยอะไม่ใช่อาจจะขยับไม่ได้เยอะเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเอามาตั้งเท่ๆนะครับผมแบบครบๆก็ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับผมแบบร่างไรเดอร์ตัวหนึ่งที่ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่แล้วก็ร่างคนตัวหนึ่งอย่างเงี้ยวางข้างๆกันนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ complete มากๆนะครับผมยิ่งมี ซี เอส เอ็ม ด้วยนะครับมันจะยิ่งแบบ <sighs> ผมมองไปแล้วมันจะฟินนะครับผมวางไว้ในตู้แล้วหันไปมองโอ้อะไรเงี้ยมันจะแบบ ดูไม่โล่งมัน ไม่ขาดอะไรไป <laughs> นะครับผมถ้าใครสนใจตัวนี้เนี่ยในกลุ่มหรือว่าในแอปซื้อขายต่างๆก็น่าจะยังมีเหลืออยู่แต่ผมไม่แน่ใจราคานะครับผมว่าราคาจะเท่าไหร่แล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่าเจ้าตัวนี้จุดขยับเป็นยังไงการเปลี่ยนหน้าหน้าจริงต่างจากรูปโปรโมทเยอะไหมอะไรอย่างนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนอยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ comment section ด้านล่างเลยนะครับผมหรือว่าอยากแค่พูดคุยกันก็ มาคุยกันได้เหมือนกันนะครับผมแต่สุภาพด้วยนะถ้าอยาก support กันก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับผมใต้ชื่อคลิปหรือว่าอยากติดตามพวกไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมไม่ว่าจะเป็นการบ่นนะครับผมข่าวสารของเล่นใหม่ๆนะครับผมของที่ผมอยากได้หรือสนใจก็จะไปลงใน ไอ จี นี้นะครับผมรวมไปถึงโพสต์รูปภาพของเล่นที่ผมมีด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วนะครับเหมือนที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วก็ถ้ามีอะไรที่มันแบบเออน่าโดนจริงๆก็จะไปโพสต์ YouTube ด้วยนะครับจะมีแค่สองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่จะได้มาเป็นเม้นแรกกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็คงจะเป็นชิ้นนี้นะครับผม มันมันง้างรอมาตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ว่าให้สิทธิ์ของที่ใหม่กว่ามาลงก่อนก็คงจะได้ถึงคิวเจ้าตัวนี้สักทีนะครับผมมันรอมานานมากพอแล้ว <laughs> นะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ